สวัสดีครับผมฟอร์ดสายลุยนะครับวันนี้ผมจะพาไปชมนะครับตัวเอเวอเรสต์นะครับราคารถนะครับ 1,799,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยครับ ท็อปมากๆนะครับก็คือตัวนี้มีหลังคาสลูปด้วยแล้วก็ที่ท็อปอีกอย่างนึงคือคันนี้เป็น F150 Body Kit นะครับตัวนอกนะครับมีไม่กี่คันนะครับในไทยนะครับทำมาออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวเอเวอเรสต์คันนี้ครับจะสวยขนาดไหนนะครับไปชมกันเลยครับ ครับผมก็คือคันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเอเวอเรสต์นะครับ 1,799,000 นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่งเป็น body kit นะครับ F150 นะครับตัวนอกนะครับ จะสวยขนาดไหนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมทีละตัวกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมจะพามาชมกระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบใหญ่นะครับของตัว F150 นะครับ พร้อมด้วยโลโก้นะครับ FORD นะครับของโลโก้สีดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟหรี่3ดวงให้กับตัวกระจังหน้านะครับเพิ่มความดุดันให้กับตัวหน้ารถนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ที่ซ่อนอยู่ในส่วนของตัวกระจังหน้ารถตัวนี้นะครับเป็นไฟตัดหมอกLED 4 จุดนะครับแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับที่ขาดไม่ได้นะครับดวงตาของตัว F150 นะครับตัวนี้จะเป็นรูปตัว C นะครับ2ชั้นนะครับ จะมาพร้อมกับตัว ไฟสูงและไฟต่ำแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวจะทำงานเป็นรูปตัว C นะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ การทำงานของไฟเลี้ยวก็คือเขาจะตัดนะครับในส่วนของตัวไฟหรี่ออกเพื่อให้เป็นตัวไฟเลี้ยวใหญ่แบบนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับในการทำงานของตัวไฟเลี้ยวนะครับ ถัดมานะครับด้านล่าง จะทำงานควบคู่กับไฟตัดหมอกเช่นกันนะครับจะเป็นไฟ daylight 5ดวงแล้วก็เป็นไฟตัดหมอกด้วยนะครับทำงานพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านนี้นะครับ ครับผมแล้วก็ตัวต่อมา ฝากระโปรงนะครับชุดของเขาจะมีฝากระโปรงนะครับเป็นฝากระโปรงนะครับ F150 นะครับจะตัดดำเป็นสกู๊ปฝากระโปรงแบบนี้นะครับที่มากับตัวรถนะครับสีดำ แบบนี้นะครับ เพิ่มความเท่นะครับให้ตัวกับหน้ารถมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวแก้มนะครับแก้มรถนะครับเขาจะเพิ่มขนาดจากตัวของเดิมเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ เกือบ1ฟุตนะครับให้ล้อเนี่ย ตัวรถเนี่ยยื่นออกมานะครับเพื่อให้มันดูใหญ่เหมาะกับตัวรถที่เป็นตัว F150 นะครับ ครับผมแล้วก็คิ้วล้อนี่ครับเขาจะทำยื่นออกมาเพื่อรับกับตัวล้อรถนั่นเองนะครับ ส่วนตัวล้อคันนี้นะครับจะเป็นล้อของตัวสตาร์นะครับแล้วก็เป็นแม็ก22นะครับลบ44นะครับรัดยางด้วยเป็นยางแอมนะครับขนาด325นะครับ50นะครับ22นะครับคันนี้จะเป็นดอก MT นะครับ ดอก MT ก็คือเป็นดอกที่มันเป็นเหมือนยางมัดนะครับเป็นดอกลุยๆนะครับคันนี้จะ แนวโหดๆก็ต้องแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมช่วงล่างนะครับคันนี้เป็นโช้คนะครับ monotube นะOEM นะครับ 2.5 นะครับแกนใหญ่นะครับปรับ8ระดับนะครับเป็น sub tank นะครับแบบนี้นะครับตัว sub tank ปรับ8ระดับนะครับแล้วก็ เป็นกระบอกสไลด์ด้วยนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ในส่วนของตัวโช้คตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับก็จะมีเปลี่ยนตัวปีกนกปรับองศานะครับ เป็นของ Profender นะครับ ก็คือปรับของมุมองศาของตัวล้อนะครับ ไม่ให้กินนอกกินในนั่นเองก็คือให้มีความเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ตัว ด้านข้างนะครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นแบบ โล้นๆนะครับ ก็ถอดบันไดข้างออกเลยนะครับ ลูกค้าแบบอยากแบบให้เป็น clean แบบนี้นะครับ ไม่ให้มีอะไรเกะกะนะครับ ก็จัดให้แบบนี้เลย ส่วนตัวด้านหลังนะครับ เป็น widebody ด้านหลังที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น ส่วนของตัวด้านหลังแบบนี้นะครับ จะเพิ่มออกมาอีกประมาณ1คืบนะครับของตัวรถนะครับ จะมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวด้านหลังก็เช่นกันนะครับ เป็นล้อ ตัวเดียวกันนะครับลบ44เท่ากัน แล้วก็แม็กนะครับ ยางนะครับ เป็นขนาด 325 50 22 นั่นเองนะครับ แต่ที่เสริม หล่อขึ้นมาสองตัวด้านท้ายนะครับสองด้านนี้นะครับ เป็นตัว sub tank ด้านหลัง OEM นะครับ 2.5 เช่นกันนะครับ จะมีขนาดนะครับ ใหญ่มากๆนะครับ นี่นะครับ โช้คนะครับ sub tank นะครับของตัว Profender ปรับแบบระดับนะครับ OEM 2.5 นะครับ แล้วก็ สปริงนะครับ สปริงนะครับ เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ เราเพิ่มความหนึบให้การขับขี่นะครับคันนี้นะครับ สปริงสีแดงด้านนี้นะครับ นี่ครับ เพิ่มความนุ่มหนึบให้กับตัวรถนั่นเองครับ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดมากๆนะครับสำหรับตัว F150 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตัว คุมนะครับ ตัว widebody นะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเว้น เว้าไว้เพื่อเอาไว้เปิดฝาถังน้ำมันนั่นเองนะครับ ของตัว F150 นะครับ คันนี้นะครับยก 2 นิ้วนะครับ ยก 2 นิ้วนะครับ กับตัวรถคันนี้ถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับ ใหญ่โตนะครับ ดูเท่นะครับ ดูสง่ามากๆนะครับ คันนี้นะครับ ใช้งบประมาณนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ อยู่ประมาณ 300,000 กว่าๆนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลย หรือว่า อยากจะใช้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็คือมากกว่านี้คือจะเป็นในส่วนของตัวอัปเกรดของแต่งมากยิ่งขึ้น หรือว่า จะให้ใช้งบน้อยกว่านี้ก็เราก็จะลดสเปคของพวกโช้คพวกอุปกรณ์ต่างๆ ลงมาสามารถทำได้นะครับสำหรับลูกค้าสนใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สนใจที่ ดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับ ก็กด inbox หรือว่าโทรมาที่นะครับ 089 นะครับ 780 5475 นะครับฟอร์ดอีโตสายลุยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับ